สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาพูดคุยข่าวสารวันนี้ในคลิปนี้กับผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์จาก FM 99 นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจกาบอลด้วยแล้วกันนะครับ คอนเทนต์ดีๆ มีข่าวสารความเคลื่อนไหวอะไรที่ชอบอกชอบใจทีมรักทีมเชียร์เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเจชนาธิปหน่อยนะครับ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็มีเรื่องของเจเนี่ยที่ ลงเล่นให้กับฟรอนตาเล่นะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นจริงๆนะครับในช่วงหลังนะครับ แล้วก็มีเกมที่เล่นกับอุ่นเครื่องกับเปเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมนนั่นเองนะครับ คือฟรอนตาเล่เนี่ยในสุดสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาไม่มีเกมลีกลงเล่นเนื่องจากว่าการบุกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสนะครับผู้เล่นของนาโกย่าเกินกี่คนสักอย่างเนี่ยเกินครึ่งทีมเนี่ยติดโควิดก็เลยทำให้เกมนี้ถูกยกเลิกออกไปทำให้พวกเขาก็ได้พักมาเต็มๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอัดคู่แข่งมาถึง 4-0 แล้วก็เจชนาธิปเล่นได้ดีด้วยนะครับก็เลยมีเกมอุ่นเครื่องกับเปเชที่เดินทางมา เรียกว่า pre-season ที่ญี่ปุ่นนะครับในขณะที่เกมลีกในสุดสัปดาห์นี้ก็จะหยุดเหมือนกันเพราะว่าจะปล่อยให้ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเล่นในศึกเรียกว่าเอเชียตะวันออกครับนะครับก็คล้ายๆกับอาเซียนคัพบ้านเราล่ะก็มีพวกเกาหลี จีนญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีนักเตะของฟรอนตาเล่เนี่ยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ไปถึง3คนเป็นการเรียกนักเตะโดยที่ไม่ดึงนักเตะจากลีกยุโรปมาในช่วง pre-season นะครับก็เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกซะส่วนใหญ่นะครับส่วนเจชนาธิปสอง action ใหญ่ๆที่ มีการพูดถึงเป็นอย่างมากในเกมอุ่นเครื่องกับเปเชแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนเรียกเขาว่าเมสซี่เจนะครับสไตล์การเล่นรูปร่างอะไรต่างๆเนี่ยไปละไม้คล้ายคลึงกับเลโอเนลเมสซี่แล้วเจเนี่ยได้ลงดวลกับ นักเตะระดับโลกแบบนี้วันนั้นมีทั้งเนย์มาร์เมสซี่เอ็มบัปเป้มันเป็นความภาคภูมิใจของการฟุตบอลไทยนะครับเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจใหญ่ๆเลยนะครับเจทำความฝันของตัวเองในการไปประกบหรือว่าเรียกว่าไปปะทะกับนักเตะระดับโลกแบบนั้นนี่คือความฝันของตัวของเจอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากความฝันของเจแล้วเนี่ยยังเป็นการแสดงความฝันของเด็กไทยคนอื่นได้แบบชัดเจนยิ่งขึ้นครับว่าหากคุณเก่งจริงหากคุณมีวินัยมีความมุ่งมั่นจริงคุณก็สามารถคนไทยคนหนึ่งหรือคนไทยอีกหลายๆคนก็สามารถเป็นได้อย่างเจชนาธิปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจทำเนี่ยถือว่าเป็นผลบวกในแง่ภาพกว้างของฟุตบอลไทยแน่ๆอยู่ที่ว่าใครจะหยิบไปใช้จับใช้วิธีการของเจให้เป็นประโยชน์นะครับสมาคมฟุตบอลเองมองแบบไหนก็ยังนิ่งๆอยู่นะไม่ได้มีการพูดถึงอะไรมากมายนะครับแน่นอนว่าไม่ต้องไปชื่นชมมีคนชื่นชมอยู่แล้วนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยม2 action ที่เจทำก็คือ การวนหลอกดึงหลบผู้เล่นของ เปเชนะครับดึงหลบเลี้ยงหลอกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมีการตัดคลิปมาแชร์กันในโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยเป็น choice เป็นช็อตหนึ่งที่เลือก choice ทำได้ถูกและทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็คือการลงไปช่วยเกมรับแล้วก็เลโอเนลเมสซี่เนี่ยได้ยิงโล่งๆแล้วเจไปเคลียร์บอลจากเส้นนะครับซึ่งหลังจบเกมเนี่ยเจชนาธิปก็บอกว่า คือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่น่าตื่นเต้นแล้วก็นักเตะในดวงใจของเขาก็คือ ลิโอเนลเมสซี่อยู่แล้วนะครับหลังจบเกมเจก็เอาเสื้อไปให้เมสซี่เซ็นซึ่งเมสซี่ก็เซ็นให้ด้วยแล้วเจก็แสดงความเป็นไทยได้แบบน่ารักครับไหว้ขอบคุณเมสซี่ด้วยซึ่งคลิปนี้ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ ตอนตกรอบไม่ใช่ตกรอบตอนแมตช์ที่เจอฟุตบอลโลกคัดฟุตบอลโลก 2018 ช่วงนั้นเราปี 2016 ที่เราแพ้ญี่ปุ่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน 2-0 เนี่ยเจชนาธิปเคยโพสต์ด้วยว่าขอบคุณพวกคุณมากที่มาสอนพวกเราประมาณนี้นะครับคืออารมณ์เหมือนกับว่าไม่ยอมรับในความพ่ายแพ้แต่ไม่ได้ยอมแพ้นะวันหนึ่งกูจะไปทาบรัศมีญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวเจเองเนี่ยพาตัวเองเนี่ยไปทาบรัศมีญี่ปุ่นในการเล่นเจลีกละนะครับก็เหลือแค่ทีมชาติไทยภาพรวมทั้งหมดแหละว่าจะไปได้แบบไหนนะครับซึ่งหากเรามีคนที่คิดหรือทำได้แบบเจชนาธิป มันไม่ใช่แค่11คนอ่ะมันต้องมากกว่านั้นอ่ะมันต้องเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับเพื่อที่จะเป็นทรัพยากรด้านลูกหนังของวงการลูกหนังไทยแบบที่เจชนาธิปทำต่อไปนะครับวันนี้เจทำให้เห็นแล้วจากปี 2016 ที่บอกว่าขอบคุณญี่ปุ่นที่มาสอนพวกเขาเล่นที่มาสอนตัวเขาเล่นฟุตบอลมาถึงตรงนี้เจชนาธิปไปสู่การเล่นกับนักเตะระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นคือความยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็เรียกว่าเพจกาบอลเองทีมงานทุกคนผมว่าแฟนบอลชาวไทยปรบมือให้เจชนาธิปแน่นอนครับอ่ะก็อัปเดตคลิปนี้ไว้ในเรื่องของนักเตะไทยอย่างเจชนาธิปแล้วกันนะครับแล้วความเคลื่อนไหวอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเพจกาบอลของเรานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ